โอ้โหพี่น้องวันนี้น้าเล็กพามาชม ลิ้นมังกรหางเม่นที่น้าเล็กชำไว้แปดเดือนนะเป็นการชำใบนะฮะนะใบของเขาใบแบบนี้น้าเล็กตัดชำ เนี่ย เนี่ยใบเล็กๆแบบนี้ตัดชำไว้แปดเดือน เรามาดูกันว่า ผลจะเป็นยังไงนะ ในแต่ละใบที่ชำไว้ เยอะฮะรวม สิบยี่สิบ ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาสุขใจอยู่ในสวนอีกแล้วนะ ว่างๆมีโอกาสที่ สบายๆมานั่ง ทำให้ใจเป็นสุขนะ มาปลูกขยายพันธุ์ไม้ที่เราเลี้ยงไว้กันนะ อันนี้คือ ลิ้นมังกรหางเม่นนะ น้าเล็กได้มาจากเฮียป๋องมา ประมาณ เกือบสิบเดือนแล้วมั้งนะทีนี้น้าเล็กก็จัดการ ตัดยอด มาชำเนี่ยยอดของเขามาชำแล้วก็ ตัดใบนะเพราะต้นมันยาวเฟื้อไม่สวยนะแล้วจะมีใบข้างๆแบบนี้นะเล็กก็จัดการตัดเอามาปักชำไว้เนี่ยแถวเนี้ย รวม เกือบยี่สิบใบมั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่เราชำไว้ประมาณสักแปดเดือนเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะน้าเล็กยังไม่เคยถอนเลย นี่ฮะนี่ที่เราเห็นเนี่ย มันก็เกิดหน่อใหม่เหมือนกันนะแต่ว่า ยังไม่เคยถอนดูเลย นี่ก็เป็นหนึ่งวิธีการที่ขยายพันธุ์ที่หลายคนไม่เคยบอกกัน นี่ฮะ นี่ อันนี้ได้ สองหน่อ เดี๋ยวเราถอนมาชำใหม่เลย นะดูแลใหม่เพราะน้าเล็กปล่อยแบบทิ้งขว้างจริงๆนะ ไม่ได้ดูแลเลย ผ่านร้อนผ่านแล้งนี่ตัวนี้ได้สองเห็นไหมฮะ อืม เนี่ยตัวนี้ อ่าตัวนี้มาหนึ่ง นี่ ตัวนี้ก็หนึ่งนะ นี่ฮะนี่ก็หนึ่ง เออแสดงว่ามันไม่ตายเลยนะที่เราชำไว้เนี่ย มัน เกิด แตกหน่อกันหมดเลย นะ ตัวนี้ นี่ฮะ เห็นไหม ทุกใบทุกหน่อมีหมดเลย โอ้ตัวนี้มีแต่รากยังไม่มีใบไม่เป็นไร มาชำได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะดูเฉพาะอันที่มันแตกใบแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้เยอะเยอะได้เยอะได้เยอะ นี่ก็ได้นะ โอ้ยหอยมาโอ้ อืม ต้องระวังฮะหนามคมมากหนามแหลมปิดเลย เนี่ยตัวนี้กำลังเริ่มแตกหน่อ อ่ะชำใหม่ได้ เดี๋ยว ดูตัวนี้เป็นไง ตัวนี้ก็ยังไม่แตกโอ้ ก็คืออันไหนที่ยังไม่ แตกหน่อ โผล่ขึ้นมามันก็จะเพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่ม ปัญหาของมันก็คือมันอยู่กับแบบแรงๆนะเล็กไม่ได้รดน้ำเลยนะ เดี๋ยวนี้เราก็ได้หน่อมาละ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกเนี่ยนะเล็กก็เตรียมดินนะก็ดินจากกระบะเก่าๆแล้วก็ใส่ ปุ๋ยเป็นออสโมโคสนะเนี่ยปลูกกันแบบนี้แหละนะเนี่ย ใส่ลงไป เนี่ย เดี๋ยวนะเราจะจะจัดการปลูก เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูนะเล็กก็จัดการปลูกเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย ก็ปลูกใส่กระบะรวมกันไว้ก็คิดว่าดูแลง่ายแล้วก็ให้ปุ๋ยง่ายรดน้ำง่ายทีนี้ ตั้งใจเอาเอาใจใส่ดูแลแล้วนะ ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้ ต้นเล็ก ที่ถือว่าสวยงามขึ้นมาอีกต้นใหม่นะสามารถที่จะแยกใส่กระถางเล็กได้นะทีนี้มาดูต้น ต้นแม่นะต้นแม่ที่ตัดเนี่ยนี่ต้นแม่ที่ตัด ต้นตอเก่า มันก็ไม่เกิดอะไรทั้งสิ้นนะแต่มันก็จะเกิดหน่อด้านข้างเนี่ย เรามาดูกันว่าหน่อด้านข้างที่เกิดเนี่ย ให้ดูแบบ ใหม่ๆมันจะเกิดเป็นใบแบนๆแบบนี้นะเหมือนกันเหมือนกับที่ กำลังเกิดนะเป็นใบแบนๆนะ พอเริ่ม ใบชุดใหม่นะใบชุดใหม่ใบที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันก็จะเริ่มกลมขึ้นนั่นเห็นไหมฮะ เริ่มใบห่อใบกลมขึ้น นะรับรองว่า ไม่ ไม่กลายพันธุ์ว่างั้นเถอะ แล้วนั้นเลยก็จะ จัดการเปลี่ยนกระถางตัวนี้ด้วยเพื่อบำรุงเขาหน่อยนะเพราะว่า ต้นแม่ต้นเก่าเนี่ยคงสภาพแย่เหมือนกันคือไม่ไม่ได้ปุ๋ย นะแล้วก็แล้งน้ำด้วย นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยโอ้โหแสงมันไม่แจ่ม เออ เนี่ย อะไรก็จะดึงออกมาแล้วดูรากเก่าโอ้โหเห็นไหมฮะ แห้ง <laughs> ไม่มีอะไรเลยน้าเล็ก เลี้ยงใส่ กาบมะพร้าวสับไม่มีดินมันก็เลย ไม่มีความชุ่มชื้น รากเก่าเขาก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุยให้ดูนะว่าสภาพรากเขาเป็นยังไง อืมนี่ฮะ สภาพรากของเขา รากแห้งตายรากแห้งตายแห้งตายหมดเนี่ย แตกรากฝอยออกมาใหม่ มันก็จะไม่ไม่รู้ว่าจะไปหาอาหารที่ไหนเพราะว่า ไม่มีน้ำเลยใน เนี่ย เห็นไหมแห้ง นาแรงนาเล็กปล่อยทิ้งไว้เลย เดี๋ยวเราเอามาดูแลเนี่ยใส่กระถางใหม่ที่ มีดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่น้าเล็กปลูกแบบนี้นะ อ่ะนี่ฮะน้าเล็กเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ใส่ดิน นะข้างล่างก็รองเป็นกาบมะพร้าวสับ นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ในร่มรำไรแล้วก็จะรดน้ำดูแลกันอย่างดีพร้อมกับต้นนี้นะ ส่วนต้น ยอดที่เราชำเนี่ยกำลังงามเลยเดี๋ยวน้าเล็กจะเลี้ยงไว้อีกสักพักหนึ่ง นะ ให้ใบเขาอวบขึ้นนะเพราะว่าใบเนี่ยเขาเหี่ยวมากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางใหม่เดี๋ยวจะมาคอยดูกัน ต่อไปเราก็จะนี่เห็นไหมเติมปุ๋ยเติมอะไรให้พร้อมแล้วไม่ต้องกลัวงามแน่ นะเดี๋ยวจะเอา กาบมะพร้าวสับเนี่ย โรยหน้าสักหน่อย นะ คลุมหน้าดินให้มัน แห้งเร็วหรือว่าระเหยเร็วนะ นี่ ใส่ลงไปนี่เห็นไหมดินที่ ใส่อันเก่าอ้นกาบมะพร้าวสับอันเก่าเนี่ย มันอยู่ แล้งมากมันแห้ง เดี๋ยวเราก็จะ มารดน้ำกัน เราก็จะรดน้ำกันหน่อยอ่ะใส่คาถาลงไปฮะงาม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 นะจ๊ะ งาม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  เป็นไม้ประดับสวยงามให้น้าเล็กแล้วก็แบ่งปันนะ พี่ๆน้องๆใครที่ ชอบ ปลูกต้นไม้เหมือนน้าเล็ก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามาสุขใจอยู่ในสวน แยก หน่อของ ลิ้นมังกรหางเม่นที่น้าเล็กชำด้วยใบนะนี่เนี่ย แล้วก็ มาดูแลกระถางที่ชำด้วยยอด เติมปุ๋ยเติมดินนะเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนกระถางเจ้า ต้นแม่นะที่ ออกหน่อใหม่นะแต่ว่าหน่อใหม่น้าเล็กยังไม่แยกเพราะว่าต้องการให้ มีน้ำเลี้ยงจากต้นแม่ของเขา นะเพื่อให้เขาแข็งแรงก่อน แล้วค่อยแยกกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ